ฮัลโหลเหมย แกทำอะไรอยู่อะ เออ ว่าไงแก ฉันอ่านหนังสืออยู่อะ มีอะไรเปล่าพอย ฉันก็ว่าจะโทรมาเมาเรื่องพี่อาร์มให้แกฟังอะ แต่นี่มันดึกละ เอาไว้พรุ่งนี้เราไปร้านคาเฟ่กันไหม อืม ได้ดิแก กี่โมงอะ เออสักประมาณ บ่ายสามบ่ายสี่ก็ได้แก จะได้ไม่ร้อน โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะ โอเค โอเค ฝันดีแก โอเค โอเค ฝันดี แป๊บๆก็จะเที่ยงละ อืม แล้วเราจะใส่ชุดอะไรดีนะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วค่อยไปดูดีกว่า วันนี้ใส่เสื้อสีเขียวดีกว่า เอ้ย แล้วจะทำอะไรต่อดี เล่นเกมหน่อยละกัน ยังพอมีเวลาเหลือ ฮัลโหลว่าไง
ฮัลโหลยายเหมยทำอะไรอยู่อ่ะ
ก็เล่นเกมอยู่อ่ะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งว่าจะออกไปข้างนอกละ นายมีอะไรปะเนี่ย
แล้วไปไหนอ่ะ
จะออกไปคาเฟ่กับพลอยอ่ะ พลอยนัดออกไปข้างนอก
อ๋อ โอเคโอเคไม่มีอะไรหรอกฉันโทรมาถามเธอเฉยๆอ่ะ
โอเค งั้นแค่นี้นะ ใช่พลอยปะ ฮัลโหล อืมเราพลอยเอง จี อาร์ มีอะไรหรือเปล่าอ่ะ อ๋อ ก็ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่อยากจะถามว่าจริงหรือเปล่าที่ในเว็บบอร์ดโรงเรียนบอกว่า พลอยคุยซ้อนกับ รุ่นพี่ที่ชื่อเอมมี่อ่ะ เออคือ เราก็ไม่รู้นะว่า จี อาร์ ไปเอามาจากไหนอะแต่ว่า ถ้าเรารู้ว่า พี่คนนั้นเขามีเจ้าของอยู่แล้วอะเราคงไม่ไปคุยหรอก อ๋อ นั้นไงเว็บบอร์ดก็คงจะเป็นเรื่องจริงสินะ อืมอืมเราก็คงจะไม่ถามอะไรซักไซ้หรอก เรารู้ว่าพลอยก็คงจะรู้สึกไม่ดี แล้ววันนี้มากับใครหรอ หรือว่ามาคนเดียว เรารอเพื่อนอ่ะ เดี๋ยวก็คงจะมา เพื่อนพลอยมาแล้วเหรอ คุยอะไรกันอยู่เหรอคะ แล้วแกเป็นอะไรเนี่ยพลอยทำไมทำหน้าแบบนั้นอ่ะ เดี๋ยวนะ เราคุ้นๆหน้าเธออะ ไม่ทราบว่าเรารู้จักกันหรือเปล่าคะ ก็อาจจะรู้จักกันก็ได้นะ อืม ฉันว่าฉันคุ้นๆเธออะเธอใช่คนที่ stream เกมหรือเปล่าอะ อืม ใช่ เรา stream เกม เธอดูด้วยเหรอ อืม ก็ดูผ่านๆอะเราก็เป็นสตรีมเมอร์เหมือนกัน อ๋อ โอเค งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วเราขอคุยกับเพื่อนก่อนนะ ได้สิ เชิญคุยตามสบายเลย เราก็ว่าจะไปอยู่แล้วล่ะ พอยจีอาร์มาพูดอะไรให้แกไม่สบายใจหรือเปล่าอ่ะ ฉันเห็นแกทำหน้าแบบเนี้ยมาสักพักละ สรุปแกเป็นอะไรหรือเปล่า ถ้าบอกว่าไม่เป็นเลยฉันก็คงจะโกหกอะแก ฉันไม่รู้ว่าแกเห็นในเว็บบอร์ดโรงเรียนเราหรือยังอะ คือมันมีคนเอาไปลงว่าฉันอะคุยซ้อนกับรุ่นพี่ที่ชื่อเอมี่อะ ฉันพอโดนคนอื่นพูดใส่แบบนั้นฉันก็เลยรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฉันยังไม่เห็นหรอกในเว็บบอร์ดโรงเรียน แล้วมันเกิดอะไรขึ้นน่ะที่แกบอกว่าแกจะมาเล่าให้ฉันฟังแต่เมื่อคืนใช่ไหม แกเล่ามาเลยก็ได้นะ ฉันพร้อมฟังละ คือเมื่อวานที่ฉันไปเดทกับพี่อาร์มมา ฉันก็ว่ามันแปลกๆอยู่อะ คือแบบพี่เขาจับโทรศัพท์บ่อยมากเลยอะช่วงที่อยู่กับฉันน่ะ แล้วก่อนจะกลับอะพี่เขาบอกว่าเขามีธุระจะไปหาเพื่อน อือฮึแล้วไงต่ออะแก ฉันก็โอเคโอเคไปนั่นแหละ จริงๆก็ไม่ได้อยากให้พี่เขากลับหรอก แต่พี่เขาบอกว่ามีธุระอะฉันก็เลยโอเค แต่ทีเนี้ยช่วงที่พี่เขาออกไปแล้วอะนายแซกอะโทรมาหาฉันบอกให้ฉันอะออกไปหน้าร้าน ฉันก็เลยเห็นว่าจริงๆแล้วพี่อาร์มเขามีแฟนอยู่แล้วอะแก โอเค ฉันพอจะเข้าใจละ แล้วตอนนี้แกโอเคไหมอะ หรือว่ากลับบ้านกันก็ได้นะแก หน้าแกแบบดูไม่ดีมากๆเลยอะพอย อืม ฉันไม่เป็นไรหรอกแก ไหนๆก็มาคาเฟ่เราทั้งที อย่างน้อยก็หาอะไรกินกันหน่อยดีกว่าแก ฉันโอเคจริงๆ ก็ได้แก ถ้าแกบอกฉันแบบนั้น ฉันก็เชื่อเชื่อที่แกพูดแล้วกันนะ งั้นเดี๋ยวฉันสั่งอะไรสักอย่างมากินแล้วกัน แล้วก็หาอะไรนั่งดูสักพักแล้วค่อยกลับกันเนาะ โอเคแก ฮัลโหลจาฟาว่าไง อ๋อ ฉันอยู่กับพลอยที่คาเฟ่อะ นายมีอะไรเนี่ยโทรหาฉันสองรอบแล้วนะ ครั้งที่แล้วก็บอกไม่มีอะไร แล้วครั้งนี้มีอะไรเนี่ย อ๋อ จะมาที่คาเฟ่นี้เหรอ ก็มาสิ โอเคโอเค แค่นี้นะ
ยายแก้มลิงเธอโอเคนะ ฉันเห็นในเว็บบอร์ดแล้วล่ะ
อืม ฉันโอเค ก็ไม่ได้อยากคิดมากหรอก มันจะพูดว่าเป็นความผิดฉันมันก็ไม่เชิงอะ ฉันไม่รู้มากกว่า แล้วถ้ามีใครไปเขียนในเว็บบอร์ดอะไรแบบนั้นนะ ก็เรื่องของเขาเถอะ ฉันไม่สนใจหรอก
แต่ฉันสนใจนะ ถ้าเป็นเรื่องของเธออะ
อะไรของนาย พูดอย่างกับว่าจะมาจีบฉันอย่างนั้นแหละ
แล้วถ้าฉันขอจีบเธอนี่เธอจะโอเคไหมล่ะยายแก้มลิง
ถ้านายจะมากวนโอยฉันหรือจะมาแกล้งกันเนี่ย หยุดเลยนะ แต่ถ้านายพูดจริง ฉันก็ไม่ได้ปิดใจอะ ถ้านายอยากจีบก็จีบ แต่จะจีบติดไม่ติดก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
โอเคงั้นเอาเป็นว่าฉันจีบเธอแล้วกันนะยายแก้มลิง แล้วเรื่องที่ผ่านๆมาเมื่อวานก่อนอะก็ไม่ต้องไปคิดถึงมันละ มีหนุ่มสุดหล่อมาจีบขนาดนี้เธอคงหายเสียใจแล้วแหละ
อ้อย นายนี่หลงตัวเองไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ แต่ก็ช่างเหอะ ฉันทำรายงานต่อละ พรุ่งนี้ต้องส่งนี่
ยายเหมย เธอโอเคปะเนี่ยทำไมเธอทำหน้าอย่างนั้นตลอดเวลาเลยอะหรือว่าไม่โอเคที่พวกฉันมานั่งด้วยหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับที่นายมานั่งด้วยหรอก อืม ก็คิดมากนิดหน่อยอ่ะ ฉันกำลังหาวิธีลบข้อความพวกนี้ออกจากเว็บบอร์ดอ่ะ
อืมเธอก็หยุดทำหน้าแบบนั้นได้ละ ยิ้มหน่อยก็ดีนะ พอเห็นเธอทำหน้าอย่างนั้นแล้วรู้สึกไม่ค่อยดีเลย
โอเคโอเค ฉันไม่ทำหน้าแบบนั้นแล้วก็ได้ แล้วนี่ทำไมถึงมาแถวนี้เนี่ย ฉันก็นึกว่านายจะไปไหนซะอีก หรือว่าไปทำธุระก่อนแวะมาที่นี่หรือเปล่า
เออใช่ใช่ฉันไปทำธุระก่อนที่จะมาเนี่ย ถ้าบอกว่าตั้งใจมาหาก็คงจะดูแปลก